ครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ challenge win เก้าสี่ ในทีทีม deathmatch นะครับ ไม่ชอบปืนนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยิงแล้วก็ชักยิงแล้วก็ชักแถมเบาด้วย มันชักช้าไม่เข้าใจ
Team match, let's go.
First point for the red team! Kill!
เออ แตกไปดิ
Reloading!
เมื่อกี้ฆ่าด้วยวินเก้าสี่โธ่เมื่อกี้จะกดนั่งไปกดนอนซะงั้น ชึบชึบชึบลบ
เพราะว่าศัตรูหายไปไหนหมดเนี่ย
ไว้ไม่โดน
เมื่อกี้ยังขับรถไล่ล่าอยู่เลย
โอ้ยลมไม่ดีเลย โอ้ยลุมกันอีกแก เอาระเบิดไปกิน
ไม่มีศัตรู ยินเสียงคนยิงโกก็เก็บเสียงบนไม่รู้
อืม โอ้
มันเป็นออซ่าค่ะ
โดน เอ็ม เจ็ด เก็บเสียง มีคนอยู่ตรงนี้ เก็บนะ เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด แล้วไง โอ้ยไม่โดนอีกแก
เรื่องหายไปไหนกันหมดแล้ว
วินเก้าสี่เนี่ย ได้แค่หนึ่งคิว ไม่เคยได้คิวอีกเลย
Killing spree for the red team!
โธ่ พีเก้าศูนย์
The red team
โอ้ย
is in the lead.
แม่นเกินไปละ
เริ่มพีเก้าสิบค่ะ
สามรอบแล้ว โอ้ย เอ็ม โฟร์ นี่ก็ลุมอย่างเหลือเกิน โห คุณไม่ คุณนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ คุณไม่เห็นใจคนที่ใช้วินเก้าสี่เลย วินเก้าสี่นะ
ทำไมหรอนะ
มันเล่นยากมาก เห็นใจกันหน่อยสิ
ไม่เห็นใจ
ไม่ดีเลย นี่แน่ <laughs> ลอยเลย
นะครับผมจอดรถแบบนี้ศัตรูจะไม่
ไอ้จิ๊บไม่โดน ตัวเกือบตาย โค้งเข้าไป เออเรียบร้อย โอ้ยโดนไปนัดหนึ่ง ผมไม่ชอบยิงเก้าสี่อย่างหนึ่งนะครับ
Killing spree for the blue team!
มันยิงนัดเดียวมันไม่ตายมันต้องยิงสองนัด
Nice shot!
แต่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ตัวเอง
โอ้ยเจอพีเก้าศูนย์แก สามคิวละ ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ช่วงแรกนี่ไม่ได้คิวเลย
Be careful! You're losing the game!
ว่าเขาต้องมา เป็นตัว
The red team is about to win!
ตายแบบไม่รู้ตัวว่า
ให้เขาตายไปเลย เพราะดูท่าทาง ที่จริงที่
โอ้ยเขาเกือบตาย โอ้ยนิดเดียวเอง ตัว พี เก้าสิบ กับ เอ็ม โฟร์ น่ะลุมกันสองคน แล้วคิดดูผมใช้วินเก้าสี่อยู่จะชนะยังไง
Red team
เรียบร้อยเขาตาย
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
victory!
จบเกม ก็มันจะหลอยหลังเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ